สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยโลกวันนี้กับผม เจมส์และ
ดิฉันอายนาค่ะ วันนี้คือ EP.4 กับเรื่องราวที่สะเทือนใจที่สุดของสงครามอิหร่านอิสราเอลในรอบสัปดาห์ เมื่อยอดผู้เสียชีวิตรวมพุ่งทะลุ 600 รายไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ มากกว่าตัวเลขคือเรื่องราวของผู้คน และวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปฟังว่าใคร คือผู้จ่ายด้วยชีวิตในสงครามครั้งนี้
ฝั่งอิหร่านมีรายงานผู้เสียชีวิตกว่า 430 ราย เป็นทั้งทหาร นักรบคุดส์ฟอร์ส และที่น่าเศร้าที่สุดคือพลเรือนจำนวนมาก ในเมืองอิสฟาฮานและโคม ที่โดนลูกหลงจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธของอิสราเอล
ในภาพจากดาวเทียมและข่าวภาคสนาม จะเห็นชัดว่าเป้าหมายของอิสราเอล แม้จะเป็นโครงสร้างทางทหาร แต่หลายจุดอยู่ใกล้ย่านพักอาศัย หรือแม้แต่ใกล้โรงเรียน โรงพยาบาล
ขณะที่ฝั่งอิสราเอลมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 25 ราย จากการโจมตีของอิหร่าน โดยเฉพาะในเทลอาวีฟ ไฮฟา และเบเอเชวา ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่มีประชากรหนาแน่น
หลายครอบครัวในอิสราเอลต้องอพยพลงใต้ดิน และพักอาศัยในศูนย์หลบภัยมาแล้วไม่ต่ำกว่า 72 ชั่วโมง บางคนต้องใช้เวลาทั้งคืนในอุโมงค์ใต้เมือง ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีไฟ และอาหารจำกัด
องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ก็ได้ออกมาเตือนว่า หากสงครามยังดำเนินต่อเนื่อง ความเสี่ยงทางสาธารณสุขจะสูงขึ้น เช่น ภาวะขาดน้ำ ขาดยา และโรคระบาดจากการรวมตัวกันในพื้นที่แออัด
ในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็มีภาพไวรัลที่สะเทือนใจ เด็กชายวัย 10 ขวบในเมืองโคมกำลังถือภาพของพ่อที่เสียชีวิตในการระเบิด พร้อมข้อความว่า ผมจะโตขึ้นมาโดยไม่มีพ่อ แต่ผมจะไม่เกลียดใคร
นั่นคือคำถามใหญ่ที่โลกต้องตอบ เราจะเลือกให้สงครามดำเนินต่อไป หรือจะเริ่มฟังเสียงของผู้ที่ไม่มีอาวุธในมือ
นี่คือโศกนาฏกรรมของสงครามครับ มันไม่เคยยุติแค่ในสนามรบ แต่มันทิ้งรอยแผลไว้ในหัวใจของครอบครัวทุกฝ่าย
ขอบคุณที่อยู่กับเราในวันนี้ครับ และอย่าลืมติดตาม EP ถัดไป เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักเบื้องลึกของกองกำลังลับที่อยู่เบื้องหลังความขัดแย้งนี้ คือ Quds Force vs Mossad อย่าลืมกด subscribe และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ